どうもいいで自由かるどさい僕をやいで กราบสวัสดีผู้ชมมันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Mecha BREAK Demo นะครับผมเห็นหลายช่องเล่นกันแล้วและค่อนข้างที่จะน่าเล่นเลยนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวขับคุณนะครับถ้าใครชอบแบบแนวหุ่นยนต์ gundam เนี่ย บอกเลยต้องลองนะครับผมส่วนผมมาชอบแนวโค้ดกีอาร์ตกับ Direct Infant X นะครับผมผมไม่เคยดู gundam เลยนะฮะ มา เอาว่ะ
Code Red. Garrison under attack.
เอาเรื่องเอา
Security breach. All relevant personnel.
อ่ะไม่คือ skip ได้ไหมนะอ๋อใส่ชื่อเหรอใช่ไหมหรืออะไรวะ ระยะ setting ก่อน อะไร setting ตรงนี้ได้เลยเหรอเอาเฟี้ยวดิอันนี้คืออะไรอะ enter อ่ะ enter
オペレーションコードを入力してください。
ไฮโยโกโซชื่อว่าชื่ออะไรดีชื่ออ่ะง่ายๆไม่ต้องชื่อปั่นฮะแค่นี้พอนะครับผมมันไม่ได้อีกเหรอแล้วถ้าอย่างเงี้ย ใช่ป่าวะ สวยนั่นแหละฮะชื่อดีฮะอันเนี้ย เอาวะแล้วไปแต่งตัวตรงแต่งตัวละครนะเนี้ย เฮ้ยโอ้โห เออไม่คือยังไม่เอาโอเค อุ้ยโอ้โหโดนใจเลยอันนี้เดี๋ยวดูหลายๆตัวนะ อุ้ยโอ้โห หลายตัวละครที่เท่ๆหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลย ชายแท้อย่างเรานะผมตัวละครเนี่ยมันต้องแบบ นี่เลยฮะตัวละครลูกผู้ชายไม่
オールスタンバイ。
ไม่ต้องพูดเยอะฮะเอาเลย
警報警報、敵戦機体の接近を確認。数多数。
โอ้ เหมือนจะฝึกเสร็จแล้วนะในที่สุดนะครับโอ้โห
人類文明が直面している危機は我々の予想よりもはるかに。
クリスティアン、
เอาว่าตัวละครเราโคตรสวยอ่ะคุณผู้ชม
ちょっといい？前の戦闘で聞こえたあの声。
สวยจัด เอาแล้วเดินได้ด้วยโอ้โห ดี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 เกมดีฮะ ขออนุญาตเลือกเป็นภาษาไทยก่อน confirm เรียบร้อยครับ นี่ฮะโอ้โหสำรวจโรงเก็บหุ่นได้เด ยังต้องสำรวจอีกเหรอไหนโอ้ยแต่สำรวจนานๆก็ดีนะครับดีอยู่ไหนต้องเดินไปทางไหนทางนี้เหรอ มา โตตอบคือให้เรานอนเหรอหรืออะไรอ่ะอุ๊ย ชิบหายสคริปต์กูติดแดงเฮ้ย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  ไม่ดีไม่ดีนะเกมไม่ดีไม่ดี แม่งเอ้ย โอ้มีแบบเปลี่ยน skin ด้วยเหรอเฮ้ยไอ้หูตัวนี้เท่จัด ต่อสู้เดี่ยวการจัดการ สู้รบทางอากาศโอ้โหนี่มันสาย damage เลยนี่หว่าวิจัยเลย นี่มันสายผมเลยนี่หว่าเนี่ย เน้นมันนะครับไม่เน้นถึก นะครับโอ้โหอย่างเท่อะ skip ได้ปะเนี่ย โอ้โหเท่จัด เย็ดเคฟราคอน ไรแอคแท็ก ดูทรงนี่หน้าตัวล้วงนะครับจากการเดาเลย ไอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยมีอะไรเต็มไปหมดนะฮะ ออกรบ เฮ้ยอย่าเพิ่งดีเพิ่งดีเอ้ยอ้าวผมว่าอันนี้สู้กับบอทชัวร์ ผมว่าใช่โอ้โห ชื่อญี่ปุ่นเกาหลีมาเต็ม เชื่อได้ไหมเนี่ยญี่ปุ่นจริงป่ะฮะ เฮ้ยนี่คืออะไรอะ ฉากเปิดตัวเหรอ เฮ้ยโอ้โหเท่จัดเฮ้ยโคตรเท่อะ เย่ลูเท่จัด โอ้โหเกมไม่ทำมาดีจังวะนี่เกมฟรีจริงไหมเนี่ย เอาฮะโอ้โห 100% run ไปเด้ เอาเว้ยเอาเว้ย ผมขอปรับอะไรหน่อยแป๊บหนึ่ง ปิดก่อนปิดเสียงไมค์เราก่อนนะครับ โอเคมาเดี๋ยวคนญี่ปุ่นรำคาญเรา
A、
เอาว่า
C の3つのデータノードがあり、これらを占拠している限り、
มา อะไรอ่ะ เพื่อนเล่นยังไงวะเนี่ย
ポイントを獲得し続けることができます。
เอาไปเว้ย เออ
先に1000ポイントを獲得した側が勝者となります。今すぐデータノード A に進みましょう。
ครับ โอ้ยก็ตก เราไปเลยอ่ะ นี่คือยังไงเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อนยิงอะไรอ่ะ บินอย่างเดียวจังหวะนี้ เน้นผิวเน้นผิว เฮ้ยเอา
データノード A の起動を待ちます。
มาดิล้วงขอยัดล้วงข
データノードA が起動しました。
อยัดล้วงไงขอยัดล้วง
早急に占拠してください。
มาดิ มาดิ มาดิเอ้าไม่เห็นเหรอไม่เห็นกูจริงเลย นี่ไงขอยัดยิงเฮ้ยเดี๋ยว มึงบอทปะเนี่ย บอทใช่ไหมบอกกูบอทอ่ะบอทใช่ไหม ทำไมเรายิงเขาไม่เข้าเลยวะ คุณผู้ชมแปลกๆผมยิงไม่เข้าอ่ะ มันตัวเหล่งไงวะ เอาไปเลย เออเฮ้ยหลบ หลบมา ขออนุญาตเอาตัวนี้มันจะตายแล้ว ไม่ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูทำอะไรวะ เอาบินมั่วครับ
では、次のデータノードに移動し、
เอาเด
より多くのポイント獲得を目指しましょう。
บินมั่วเน้นมั่ว เออ มาดิเจ็บปะล่ะเจ็บอยู่เจ็บอยู่ใช่ไหมจะตายแล้ว เอ๋ยมาดิขออนุญาต finisher โอ้โหเท่จัด อันนี้ ซื้อเลย โอ้โหเลือดเย็นมาก แล้วโยนหัวทิ้งอ่ะ โอ้โห มันเว้ยมันเว้ย มาดิ คนหรือบอทวะเนี่ย เอาแล้วบินอีกแล้วกูทำอะไรวะเนี่ยเอาไปเว้ยไปเว้ย มาดิรู้จักเปล่าก็ กูติดอะไรอ่ะ มาดิมาดิเฮ้ย สนใจกูหน่อยกูก็เหงาเป็นนะเออนั่นแหละเพื่อนมองกูดิ มาดิมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิหลบแล้วพิวนะตัวเราพิวนะต้องบอกไว้ก่อนเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันบินยังไงวะ นี่ไงตอนเขาสอนแล้วไม่ฟังกันเราอะ เฮ้ยอะไรอะเปิดโดเมนเหรอเฮจัดประยัดยิงด้วยเพื่อน มาดิ เอ้ยจะตายเพื่อนกูไหวเพื่อน ขออนุญาต finish
陥没港にある3 つのデータノードをすべて占拠することが
ขออนุญาตซ้ำ มันเท่จริงๆช็อตนี้
最も迅速に勝利を収める方法です。
มาดิ
味方との連携作戦で
จบแล้วงั้นเหรอ
デー
มันว่ะคุณผู้ชมเกมแม่งมันจัด นั่นคืออันนี้คือเรายึดแล้วเหรออ๋อต้องกลับไปยึด A ไปดิ ฮึบ มา กดค้างแล้วกดค้าง เพื่อนเรายึดให้เพื่อนเราไม่มีแบบมีดฟันหรอวะ เพื่อนเรายึดอยู่เพื่อน โอ้ยเพื่อนเราโดน ไปเพื่อนสวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนแม่งยืนยิงสดจัด ขอยัดผิวขอยัดผิว ขอยัดผิวโอ้ยใครยิงกูนักหนาวะเนี่ย มาดิมาดิมาดิเอ้ยมาดิช่วยเหลือเว้ย เราขอยัดซ้ำได้ปะอยากซ้ำมาเพื่อนไม่ได้นะไม่ได้โอเคอุ้ย เออ โอ้โหแม่งมามันแล้วกู ผมโคตรสะบัดเมาส์ผมบอกเลย เกมแม่งสะบัดกว่าเกมไหนๆเลย สะบัดเหนื่อยครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร คุณสะบัดโคตรเหนื่อยเลยนะ มาดิ เฮ้ยอย่าบินสูงดิเฮ้ย เมาส์เกมมันก็แบบ มันปรับยังไงผมก็ปรับไม่เป็น มา สะบัดสู้นะบอกว่านะ เฮ้ยเราต้องยึดจุดนี่ว่าขอโทษลืมเลย เพื่อนไม่ยึดเลยเหรอเพื่อน ยึดให้ก็ได้มา โอ้โหหลบหลบหลบ ขออนุญาตยืนยึด เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนกูโดน เอาดิไหวปะล่ะเอาลงผิวนะกูผิวนะบอกว่าก่อนนะผิวนะอุ้ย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  เอาดิเพื่อนมาดิ มาดิอุ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนไม่ดีไม่ดี ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว แม่งเอ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ตายไปบ่อยก็ได้อย่างเงี้ยนะ แล้วกลับมาใหม่อ่ะ มาขออนุญาต แก้มือ เฮ้ยแต่แต้มเรานำอยู่เนี่ยเฮ้ยว่างว่างว่างขออนุญาตยึดเลย ยึดขออนุญาตยึด ว่างครับ สวย เอาไป B จุด B เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราเอาอยู่เฮ้ยเฮ้ยกูติดเลยแหละโดมฮิเด ที่อยู่กันดูใจ บอกว่า ยา รู้จักเปล่าคุณผู้ชมด่าลิงแฟนเด็กอะ <laughs> มาดิ กูเอ้ยเอ้ยกู Zero Two ด้วยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ย พิวแล้วหนีพิวอ่ะขอยัดหนีพิว มันตามเพื่อนมีใครฮิวได้ปะ ขอฮิวหน่อยเพื่อน มีใครฮิวได้ป่าวะผมมันตามอุ้ย คือผมอยากตายไม่ใช่หรอกคุณผู้ชม ผมอยากตายเออนั่นแหละนั่นแหละดีครับดีดี ไปเว้ยจุดบีเรายึดเอง ไม่มีใครยึดเรายึดเอง แม่ง เราเดินงานเองอุ้ยไอ้นี่มันอยู่กับวะ อุ้ยอุ้ยแรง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  มาดิ อุ้ย อุ้ยโอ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 ้แรงจังอะ ขอบินกลับไปก่อนเริ่มเล่นเป็นแล้ว นี่ไง นี่ไงมาเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรไม่รู้ยิงไปก่อนจังหวะนี้ อุ้ย energy หมด เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเราตายหนึ่งฮะแต่แต้มเรานำอันนี้ไม่เป็นไรเลยมันมีตัวแท้งยืนคุมอยู่ดิ ลำบากจัดนะ นี่ไง มาเลย มาเลย นี่อ่ะนี่อ่ะโดนไปดิ เออชนะเลยฮะ GG well play ครับผมแหมไม่รู้คนหรือเปล่านะ ครับแต่โคตรมันเลยเกมนี้นะครับ โอ้โหบอกเลย สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะผมตอนนี้มัน demo อยู่นะฮะแต่ก็เล่นฟรีนะเกมนี้นะครับ บอกเลยเกมฟรีที่แม่งคุณภาพโคตรดีเลยว่ะเดี๋ยวนี้นะ ตั้งแต่ Delta Force แล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราได้ MVP เหรอเอาเรื่องมาเอาเรื่องจัดนะครับสังหารไป2ตาย2ช่วยเหลือ4เป็นไง นะครับอาจจะมั่วทรงอยู่มั่งนะครับผมฝึกกันไปนะครับ ผมบอกเลยนะเกมนี้ เฟียวฮะ ผมซื้อเลย
トライセラの装甲はただの飾りじゃないよ。
เอา ไม่ใช่เรา MVP แต่เป็นเขาเหรอ ขอชมเลยฮะเพื่อเราเล่นดีครับ เราเล่นอะไรนะอันนี้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Happy Nice Day ทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย